สวัสดีค่ะ เรามาพบกันที่ 11 12 นะคะ วันนี้จะมาดูรถเข้ามาใหม่นะคะ จะเป็น Honda Civic ปี 15 นะคะ เป็นรุ่น FB นะคะ FB ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น E Navigator นะคะ ตัวรถนี่คือเป็นตัวกระจังหน้าตัว U ก็คือ Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED แล้วนะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้คือล้อก็คือล้อติดมาจากศูนย์เลย จะเป็นสีเทาของเขา ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้ยางจะปี 20 นะคะ 20 สัปดาห์ที่ 30 นะคะ ตัวยางนะคะ ตัวนี้ดอกเต็มเลย ตัวนี้ก็จะมีดิสหน้านะคะ ดิสหน้า ดิสหน้า ดิสหลัง ตัวนี้จะมีดิสหลังด้วย เพราะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของรุ่นเขา กระจกจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว smart key กุญแจสามารถกดจากรีโมทได้นะคะ จะมีเหมือนกันสองฝั่งเลยแต่ภายในนะคะ ภายในตัวรถจะเป็นสีดำ จะมีโหมดตัว Eco นะคะ Eco คือประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ตัวรถนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ พวงมาลัย Multifunction นะคะ มี cruise นะคะ มีปรับแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ภายในรถได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียด ตัวนี้จะเป็นรุ่น Navigator นะคะ Navigator บรรนำทางนะคะ Google เล่นได้นะคะ ตัวนี้เล่นได้ปกติ เพราะตัวนี้จะเป็นรุ่น E รุ่นตัวท็อปของเขานะคะ จะเป็น AIRBAG คู่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นเกียร์ CVT คือไม่ใช่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะคือสามารถเร่งคันเร่งแล้วก็รอบได้ค่อนข้างจะดีกว่าเกียร์ CVT แล้วก็เวลาใช้งานค่อนข้างจะซดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการออกตัวออกอะไรจะดีอยู่ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง1,800นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 153785 นะคะ เลขไมล์ตามนี้เลย ไมล์ตรงนะคะ ไมล์ตรงเข้าศูนย์ตรงตามระยะเลย ตัวรถนะคะ ตัวรถมีการใช้งานบ้างเป็นปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ตัวนี้จะได้ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็ตัวสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Honda Civic ตัว 1,800 VTEC แล้วนะคะ ตัวนี้ท่อเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะคะ ก็คือตีแค่ตีปลายเฉยๆนะคะ ไม่ได้ตีตรงนะคะ ท่อก็จะฟังเสียงเพราะหน่อย ถือว่าใส่ของได้พอสมควรนะคะ แต่ก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ท้ายเดิมไหม ท้ายเดิมนะคะตะเข็บก็ยังเดิมอยู่นะคะตะเข็บเดิมอยู่ นะตะเข็บเดิม นะคะตะเข็บเดิมเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนตัวนี้ไฟของเขานะจะเป็น สองสีนะคะสีแดงสีกับสีขาวก็คือจะเป็นหลอดธรรมดาเฉยๆนะคะตัวนี้จะไม่มีตัวเซนทรัลถอยนะคะจะไม่มีนะคะตัวนี้ จะมีกล้องเวลาเราถอยแค่นั้นเองนะคะตัวนี้ใช้ที่หน้าจอได้เลย ตัวโค้ดกระจกนะคะของ Honda ก็อยู่ครบนะคะอยู่ครบหมดเลย ตัวรถ ประตูเดิมหน้าหลังเดิมก็ไม่มีแกะทำสีนะคะเดี๋ยวเรามาดูตะเข็บกันก่อน ถ้าแกะยากๆอย่างเงี้ยคือแบบประตูแบบไม่ได้ทำสีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน แกะยากนิดนึง ถ้าแกะยากๆงี้คือรถไม่ได้ทำสีแน่นอน นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูน็อตกันก่อนน็อตก็ไม่มีขยับนะคะน็อตก็ไม่มีการไขนะคะไม่มีการไข ดูได้เลยแล้วก็ตัวเพจก็ไม่มีแกะนะคะโค้ดของเพจนะคะไอ้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น FB ก็คือมันจะขึ้นเลยนะคะตามนี้ได้เลยผลิตก็คือผลิตที่ประเทศไทยนะคะก็จะขึ้นหมวดตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นปี15แท้นะคะเราดูจากสายเบลต์ได้เลยนะคะ15แท้ตามนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อน ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็จะไม่ได้ขยับเลยนะคะฝากระโปรงเดิมห้องเครื่องเดิมนะคะแก้มเกิมเดิมเม็ดสีอาร์คเดิมนะคะตัวนี้ ห้องเครื่องค่อนข้างจะสะอาด ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อน คานเดิมนะคะคานเคิร์นเดิมหมดเลยโลโก้ของตัว นี่ก็ยังอยู่ของ Honda นะคะแล้วก็โลโก้นี่ก็ยังอยู่ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดในตัวราคารถกันก่อนนะคะ ราคารถตัวนี้ Honda Civic นะคะปี 15 1.8 e-Navigator นะคะตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 458,000 ไฟแนนซ์นะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดได้เต็มเลยแทบไม่ต้องใช้เงินดาวน์แต่ว่า rate จะตกจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะกรุงเทพออกได้ต่างจังหวัดออกได้นะคะมีธนาคารมีสาขาวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ซื้อสดได้นะคะหรือสนใจรายละเอียด search Google Map ได้เลยนะคะที่ 1112 นะคะหรือติดต่อนิดฝ่ายขายได้เลยนะคะ 088-016-4554 นะคะ เรามาจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะยังไงติดต่อนิดได้เลยนะคะงั้นขอบคุณมากนะคะ